สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาลองดูกันว่ารถกระบะนะครับคันนี้เป็นรถซิ่งนะครับที่ดัดแปลงมาจากรถคันเก่าๆแล้วก็ใส่เป็นนี่ครับกระบะไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งลุย ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แบบลุยป่าได้อะไม่ต้องกลัวขูดไม่ต้องกลัวพัง ซึ่งวันนี้นะผมจะใช้รถกระบะตัวนี้เนี่ยในการขนมันสำปะหลังไปขายนะครับ แล้วมาลองดูกันว่ามันหนึ่งรถกระบะนี้นะครับ จะได้สักเท่าไหร่จะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วไปดูด้วยนะครับว่าวันนี้จะได้ราคามันสำปะหลังกิโลละเท่าไหร่นะครับนี่ครับทีมงานนะครับญาติพี่น้องมาช่วยกันนะครับ จะสังเกตว่าเป็นตะกร้าตะกร้าแล้วก็จะมีทีมงานในการยกขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็จะช่วยกันยกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นหาคนขับด้วย แล้วก็คนแบกขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับได้ประมาณนี้ละ นี่ครับ อันนี้คือมันสำปะหลังนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นมันนาปรัง ก็หัวไม่ใหญ่ฮะ หัวไม่ใหญ่ เอาละครับตอนนี้เอาขึ้นรถนะครับ เต็มคันรถแล้วนะครับ ซึ่งกระบะตรงนี้นะครับก็จะมีความนะครับเขาเรียกว่าความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณ2เมตรนิดๆนะครับ กับความกว้างอยู่ที่เมตรนิดๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่มีตลับเมตรที่จะวัดนะ ก็เลยแบบไม่ได้วัดที่จะเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ก็เรียกว่าคูณเป็นหลังเต่าเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้มันได้เยอะที่สุดนะครับจะไปคนเดียวนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่ลานมันไปดูว่าวันนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ น้ำหนักรวมทั้งหมด น้ำหนักแยกมันสำปะหลัง น้ำหนักรถนะครับ เท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โอเคมาเดินทาง <laughs> เกือบไปแล้ว โอเค ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็บรรทุกนะครับคันต่อไปเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของ บิลตัวแรกกันก่อนว่าได้ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ในหนึ่งเที่ยวเมื่อกี้นะครับ ได้เงินทั้งหมด 3,095 บาท จุด10 สตังค์นะครับ ก็เป็นยอดที่หักนะครับ อะไรหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามันมีการหักพวกสิ่งเจือปนสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะหักเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ดูครับ ราคานะครับ1บาท90นะครับ บาท90 ตังค์นะครับ แล้วก็หักในส่วนของเปอร์เซ็นต์สิ่งเจือปนนะครับ 10% ฝั่งนี้นะครับ น้ำหนักรถเข้านะครับอยู่ที่ 3,110 กิโล แล้วก็น้ำหนักรถออกก็คือเราไปเทมันสำปะหลังออกนะครับ อยู่ที่ 1,300 กิโลนะครับ ก็จะได้น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ 1 ตันกับอีก 810 กิโลนะครับ คิดเป็นเงินนะครับ ไม่ใช่สิ มีการหักก่อน 181 กิโลนะครับ แล้วก็เหลือ 1,600 คิดเป็นเงินนะครับ คูณบาท 90 เป็น 3,095 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับในการที่จะ ไปขายนะครับ 1 คันรถนะครับ แล้วก็นี่คือแปลงที่ทำการขุดนะครับ ใน ประมาณผมไม่แน่ใจว่าถึงไร่ไหมนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ประมาณน่าจะประมาณสัก 3 งานนะครับ ประมาณ 2 งาน 3 งานประมาณนั้น โอเคทุกคนครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับการหารายได้เกี่ยวกับการทำอาชีพต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ก็เป็นการขายมันสำปะหลังนะครับ บางคนอาจจะมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็ลองไปปลูกดูก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดได้ราคาประมาณ บาทถึง 2 บาทอะไรพวกนี้ก็ยังได้นะครับ ดีกว่าเราทิ้งให้มัน รกร้างนะครับให้มันว่างนะครับ รอปลูกแค่อย่างเดียว แล้วก็ปลูกหมุนเวียนไปนะครับ ชาวบ้านเราเนี่ยขอให้ได้ทำนะฮะถึงแม้ว่าเราอาจจะกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่างน้อยก็มีรายได้นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากำลังสู้ชีวิตกำลังหาแนวทางนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย